สวัสดียามสายนะ ป้อปามาเอาหมากตะค้อ หมากตะค้อต้งเฮานี่แหละ บักโจ๊กตี้เปิ้นเอาใบมันไปไอ้วัดอะ ไปใส่สตวงวัด แน่ๆๆ โชว์ เนี่ยค่ะ หมากตะค้อ เริ่มสุกแล้วนะคะ หมากตะค้อสุกหน้านา หน้าทำงาน ทำนาค่ะ สดๆ จากต้นนะคะ สดกว่านี้บ่มีแหมแล้วนะ นี่ ต้นเตี้ยๆ สวนเฮานี่แหละ ตี้สวนลำไยเฮานี่แหละค่ะ เดี๋ยวอันจะปาเก็บต่ำๆ นะ อันนี้ก็ซอยให้เลย เอาไปลู่กั๋นบ้านนะ หมากตะค้อ เนี่ย ใบมันเนี่ยไปใส่สตวง ปี๋ใหม่ ปี๋ใหม่เมือง ต้นนี้บ่ค่อยเปรี้ยวเต้าใดนะคะ เอาไปลู่เนาะ เนี่ย เดี๋ยวดูเม็ดในมัน
เขียนเนี่ย เป็นเขียน เนี่ยเขา ช่วงไหนวะ นี่
เดี๋ยวจะถ่ายผ่อใกล้ๆ เลย เออ ใกล้ๆ มันเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะอยู่เป็นพวงๆ เหมือนลำไยนะ แต่บางต้นก็ดก บางต้นก็ไม่ดกนะคะ หันก่อ อันนี้มีแก่นเดียวค่ะ <laughs> ข้างบนมันก็ดกนะคะ เนี่ย มันจะอยู่อย่างเงี้ย เออ ก็อยู่เป็นพวงๆ เนี่ย อันนี้มันพวงนะ มันแก่นเดียว <laughs> คือถ้าสูงอันก็ถ่ายหื้อบ่หันนะคะ ถ่ายต่ำๆ เนี่ยมันก็ลักษณะจะเอี้ยะบ่โจกนะคะ เนี่ย มันจะอยู่ เนี่ย อ่ะ สดกว่านี้มันมีแหมแล้วนะ สดจากต้นนะคะ ข้างในมันก็สีส้มๆ เนี่ย เอาไปลู่นะ มะ นะคะ เอาไปพอประมาณนะ กินไม่หมด ใบนักนัก แต่ต้นนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ
เปรี้ยวอะ
เปิ้นขายกิโล 30 ปู้นแหละ ตี้เปิ้นขายกั๋น
เออ นึกมันบล็อกไปเลย ได้กั๋นเนี่ย บล็อกไปแล้วอ่ะ
ไม่พอขายนะคะ
มันฮ้อนเนี่ย เอาไว้หื้อจัดมาแม่กิ๋น ให้ดูมา แมงจี้กิ๋นเนี่ยขนาดไหนนะ
มันไม่เปรี้ยวนะคะ แมงก็กิ๋น
แมงกิ๋นเนี่ย แมงกิ๋นเนี่ย
เอาใบมันไปด้วยนะ เดี๋ยวคนไม่รู้จักใบ นี่ก็ อันนี้ก็เด็ดเด็ด 8 โมงกว่าเองนะเพื่อนๆ มันร้อน <laughs> ถ้ามาเอาตอนบ่ายบ่ไหวเนี่ย เนี่ย แมงก็กินนะ มันบ่เปรี้ยวมาก แมงมันกิ๋นเนี่ย แมงกะรอกอะ แมงอีไนอีจิ้นเนี่ย เนี่ย โจ้มันอยู่เป๋นปุ๊กตี้อะ แมงก็กิ๋น
เอาแค่นี้
ปีก่อนโน้นดกมากนะคะ ปีแล้วนี่ออกน้อยเดียว มันก็เป็นปีๆ นะ แต่มันมีต้นใหญ่อยู่โน่นน่ะ แต่ก็เอาไปเยอะกินไม่หมด เพราะว่าที่บ้านอันกินเปรี้ยวอยู่คนเดียว อ่ะ แมงก็กินนะคะ หมากตะค้อ หรือว่าบะโจ๊กนะคะ บะโจ๊กขี้ไก่ บะไฟขี้ไก่ มะไฟท้องจะเสียง่ายนะคะ
โอ้ย ต้องแฟนผีฮ้อน
เดี๋ยวจะไปเอาตัวแฟนต่อนะคะ นี่มะโจ๊ก เอาไปทั้งใบ เดี๋ยวเพื่อนๆ บ่ฮู้จัก อ่ะ ไปกิ๋นมะโจ๊กกั๋นตี้บ้านละ หมากตะค้อ มันก็เป๋นพวงๆ อย่างนี้ค่ะ เห็นหมากกระท้อนนี่ไหม โอ้ แม่ ดิบหล่นใส่หัวข้า มันร่วงมาเองแล้วมันก็แตกหมดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอันจะเอาลูกดีๆ ไปตำกั๋นตี้บ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ลมแรงฝนตกมันก็แตกหมดเลย มันร่วงลงมาไม่รู้มันดีหรือมันไม่ดีนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะแตกนะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันเป๋นหิน เดี๋ยวจะซี้เอาแก่นดีๆ ไปตำกั๋นเนาะ เอาระเบิดลนเบอ โอ้ น้ำลุกปุ้มปั๊ม เดี๋ยวจะเด็ดไปสักสี่ห้าแก่น เอาไปตำตี้บ้านนะคะ อันนี้บักโจ๊ก เอาไปลูกกับตี้บ้าน เอาไปชี้เลย
เอาดิบหน่อยเนาะ มันเป๋นแมงเนาะ
นี่กระท้อน กระท้อน กระท้อนนะคะ เป็นพวง เป็นพวงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะซี้ไปตำตี้บ้านนะ เดี๋ยวซี้ไปสี่ห้าแก่น เพราะมันบ่สุกแต๊เตื้อนะเจ้า เอามกตำได้นะคะ จริงๆ แล้วมันเป๋นกระท้อนฝ้ายนะคะ ด้วยความตี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาใส่หยัง แต่ก่อนแก่นเพ่ เท่าลูกส้มโออะ แก่นเนี่ย บ่าเดี่ยวนี้เหลือแต่เนี้ย แต่ก่อนแบบว่าไอ้กระท้อนฝ้ายนะ กระท้อนปุยนะ เดี๋ยวจะเก็บไว้สักสี่ห้าแก่น ระเบิดลนเบอร์อะ ยืนงงในดงกระท้อน ร่วงลงตะเพินนี่ประมาณ 1,000 ลูกน่าจะได้ครับ ไอ้พวกแค่ฟื้นนะ เห็นไหม เห็นไหม ถ้าร่วงมันมาก็บ่ได้กิ๋นแล้วนะคะ แมงมันเจาะ เนี่ย เดี๋ยวเตียวหมด ใช่หมดเลยค่ะ ต้นเดียวกินทั้งหมู่บ้านนะคะ ได้ละ ได้กระท้อน กระท้อนก็ได้ นี่เด็ดสดๆ เลยเนาะ แล้วก็บักโจ๊ก แล้วก็จะไปเอาบักแฟนเลยนะเจ้า <laughs> บักโจ๊กขี้ไก่ บักไฟขี้ไก่อะ ได้ตึงบ่าต้องอะ บ่าต้องบ่าตื่น อันนี้กระท้อน ไป เดี๋ยวไปเอาบักแฟนกั๋น